เจริญพรท่านสาธุชน นักศีลนักบุญทั้งหลาย วันอังคารที่ 14 มิถุนายน 2565 ก็จะมีงานสรงน้ำพระธาตุม่อนพระเจ้าหลายประจำปี ปีนี้จึงเชิญทุกท่านเดินแห่ผ้าห่มพระธาตุ ความยาว 109 เมตร เริ่มเดินเวลา 7 นาฬิกา ผ่านบันไดพญานาค 379 ขั้น ถึงพระธาตุม่อนพระเจ้าหลายคงใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง ก็จะมี ข้าวต้มอาหาร ไว้เลี้ยง ทุกท่านที่เดินออกกำลังกายแห่ผ้าพระธาตุในวันนั้น จึงขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ รักษาพระธาตุม่อนพระเจ้าหลายและในสากลโลกพร้อมทั้งบุญกุศลที่หลวงพ่อได้สั่งสมมาขออำนวยอวยพรให้สาธุชนทุกหมู่เหล่าทุกท่าน จงมีโชคลาภวาสนาสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเดินทางด้วยความปลอดภัยทำมาค้าขายให้เจริญรุ่งเรืองได้เป็นที่รักใคร่ของผู้บังคับบัญชาได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นให้สูงยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ เจริญพร